ฮีโร่มาแล้ว ดาราหนุ่มชื่อดังยื่นมือช่วยน้องเฮอริเคนชิงร้อย จากที่ทราบกันว่าเฮอริเคนชิงร้อยที่โลดแล่นในวงการตลกตั้งแต่เด็กๆและมีผลงานมีคนรู้จักจำนวนมาก แต่พักหลังมานี้เขาห่างหายจากวงการไปโดยอัปเดตชีวิตช่วงนี้ว่าปัจจุบันทำต้นไม้เพื่อช่วยครอบครัว เพราะงานเฮอก็ไม่มีแล้วตั้งแต่โควิดมาพอจะมาช่วยครอบครัวแม่ก็ไปก่อนพอแม่ไป2 วันบ้านก็ไปตามเลย ใบจักสานมาถึงบ้านเลยเขาเอาบ้านเฮอขายทอดตลาดแล้ว ซ้ำเพจเก่าโดนแฮ็กซึ่งเป็นที่ทำมาหากินเพื่อนำเงินมาดูแลครอบครัวเลย ท้อมากเหมือนโดนตัดขาไป เปิดชีวิตล่าสุดเฮอริเคนชิงร้อยสุดท้อแม่เสียบ้านถูกยึดงานหาย ล่าสุดก็มีดาราคนดังในวงการบันเทิงคนหนึ่งที่ทราบข่าวปุ๊บก็ยื่นมือช่วยทันทีนั่นก็คือนิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปในช่อง YouTube ของน้องเฮอริเคนว่าเฮอริเคน DM หาพี่ใน IG หน่อย ทางด้านน้องเฮอริเคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าข้อความไปแล้วครับ งานนี้ก็ต้องขอปรบมือและชื่นชมในความช่วยเหลือของหนุ่มนิกกี้ด้วยนะคะ